ทำไมออกกำลังกายแล้วต้องมีวันพักนะครับ การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะครับ จากการที่เราหักโหมนั้นไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนหรืออะไรก็ตามนะถ้าทำมากเกินเป้าหมายต่างๆ เหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ และยังส่งผลทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งกายและใจด้วยนะครับ เราไปดูเลยนะครับ ว่าทำไมออกกำลังกายแล้วต้องมีวันพักผ่อนนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายใหม่ๆ การออกกำลังกายอย่างน้อย 3-4 วันนะครับต้องมีวันพักฟื้นให้ร่างกายบ้างนะครับ และคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือนักกีฬาจะต้องพักอย่างน้อย 1 สัปดาห์นะครับ หรือ 1 ครั้งนั่นเองครับเพื่อให้ร่างกายได้มีโอกาสได้ฟื้นตัวนะครับ การพักเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพื่อการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อของเราบอบช้ำไปบ้างนะครับพอร่างกายได้ฟื้นตัว จะทำให้การออกกำลังกายในครั้งต่อไปมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับหากออกกำลังกายแบบไม่มีวันพักเลยจะเป็นผลเสียกับการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นเพื่อเป้าหมายใดก็ตามนะครับการพักเพื่อให้กล้ามเนื้อที่ทำงานอย่างหนัก หรืออาจฉีกขาดและรักษาตัวนะครับ หากไม่มีการพักเลยก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อนะครับรวมถึงระบบต่างๆนะครับ ในร่างกายของเรามีประสิทธิภาพลดลงครับเนื่องจากกล้ามเนื้อนะครับ เกิดความล้าได้นะครับ ซึ่งส่งผลต่อการบาดเจ็บได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับหากเราตั้งใจออกกำลังกายไม่ว่าเป้าหมายใดๆก็ตาม ก็ควรจะมีวันพักร่างกายด้วยนะครับเพื่อให้ร่างกายนั้นส่งผลดีต่อร่างกายของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบทำงานต่างๆ ก็จะทำงานดีไปด้วยนะครับ พักบ้างอะไรบ้าง อย่าหักโหมจนเกินไปนะครับ